ตลาดท่าเสด็จตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมือง เป็นแหล่งรวมสินค้าที่ในแถบอินโดจีนและยุโรปตะวันออก มีทั้งผลิตภัณฑ์อาหารแห้ง อาหารแปรรูป และข้าวของเครื่องใช้ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า นาฬิกา เครื่องครัว เปิดจำหน่ายทุกวันเวลา ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่ง มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้ความสนใจเดินทางมาเที่ยวชมและเลือกซื้อสินค้ามากมาย นอกจากนี้ท่าเสด็จยังเป็นด่านสำหรับคนท้องถิ่นข้ามไปยังลาว ส่วนนักท่องเที่ยวทั่วไปต้องใช้ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว ท่าเทียบเรือและด่านพรมแดนเก่าของจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันย้ายไปทำการที่ด่านสะพานมิตรภาพ ชื่อท่าเสด็จนั้นได้มาจากในวันเปิดใช้ท่าเรือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้พระราชดำเนินเสด็จมาเปิดด่านแห่งนี้ด้วยพระองค์เอง ชื่อท่าเสด็จจึงมีที่มาอย่างนี้ ในปัจจุบันการเดินทางข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาว โดยการใช้เรือเป็นพาหนะ อนุญาตให้เฉพาะกับพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นเท่านั้น ส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางข้ามพรมแดนต้องใช้บริการรถเมล์และรถตู้ข้ามที่ด่านสะพาน จากการที่ท่าเสด็จต้องลดระดับความสำคัญลงมาเป็นเพียงด่านท้องถิ่นนั้น ไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงของที่นี่ต้องลดน้อยลงประการใด อันที่จริงน่าจะเป็นการดีเสียอีก เพราะจะเป็นการลดความคับคั่งของการใช้งานของด่านนี้ อีกทั้งถนนหนทางที่ค่อนข้างแคบไม่สะดวกในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวคราวละมากๆ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทางการมองเห็นถึงปัญหา ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนจังหวัดนี้ยังนิยมมาเยือนท่าเสด็จอยู่ก็คือตลาดสินค้าข้ามแดนเรียกให้โก้หรูอย่างนี้แหละ ความจริงมันก็คือตลาดสินค้าหนีภาษีนั่นเอง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวท่าเสด็จจังหวัดหนองคายค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังดีมีฝนตกปรอยๆเล็กน้อยนะคะ แต่เราก็ยังจะสาวพาเพื่อนๆมาเที่ยวงั้นเชิญไปดูข้างในกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
สบู่ค่ะ ตอนนี้คนก็กำลังเยอะแยะมากเลยนะคะ
เราจะพามาดูร้านสบู่
ตอนนี้เราก็มาแวะร้านสบู่ก่อนนะคะ ร้านที่เมียเต๊ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะซื้อสบู่กันแล้วนะคะ
เรามาที่ร้านเฮียแว็กค่ะ
ได้ซื้ออะไรไหม
เยอะแยะเลย
ได้ซื้ออะไรไหม อะไรเนี่ย
เพื่อนๆเห็นเรือไหมคะ
ลงไปได้ไหมอ่ะ
ได้ ไม่เท่าไหร่
นี่เป็นจุดชมวิวนะคะริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย
เพื่อนๆเขากำลังขี่เรือเราอยากขี่กันไหมคะ
ก็ น้ำก็เริ่มเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนน้ำลดลงมากเลยทีเดียว
ดูสิมองไปฝั่งนู้นเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วค่ะนั่นก็คือประเทศลาวค่ะ
บรรยากาศวันนี้ก็เป็นอุปสรรคมากเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันเลย แต่ เพื่อที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าจังหวัด หนองคายเป็นยังไง ขายของเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีที่น่าเที่ยวชมหลายๆอย่างนะคะ เราก็เลยตั้งใจมากันค่ะ
คราวหน้านะคะ ถ้าเรามีงบประมาณมากกว่านี้เราจะพาเพื่อนไปเที่ยวประเทศลาวกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามีงบประมาณยังไม่ถึงเราก็เลยมาถึงหนองคายค่ะ เพื่อนๆตามมาทางนี้ค่ะ มีเรือตั้งหลาย ลำค่ะ
ด้านล่างได้นะคะ
เพื่อนๆคะ มองข้างล่างสิคะเห็นไหมคะมันเป็นแพร้านอาหารค่ะ เราหิวข้าวไหมคะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะแป๊บนึง ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ มาถ่ายทำวิดีโอท่องเที่ยวอะค่ะ
เดินไปใกล้ๆ
ก็เลยจะขอสัมภาษณ์ร้านพี่ใช่ไหมคะน่ะ
สีโลกเหมือนกันเลยครับ
สีโลกเหมือนกันเลยค่ะ
ขายดีไหมคะ
เราที่ก็ดีครับ
รอค่ะ
ถ้าฝนไม่ตก
แล้วถ้าฝนตกอะคะ
ก็ไม่ค่อยดีครับ
เป็นขายอะไรอะ
มีอะไร
ส้มตำปลาเผาอาหารปลาน้ำโขง
รอคะ
อ๋อ
ราคา
ชาวต่างชาติเยอะไหมคะมา
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายทำเสร็จจะแวะไปชมค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ